ร้อยตำรวจเอกขุนพันธ์อำลาชาวสุราษฎร์ธานี เดินทางไปรับตำแหน่งใหม่ที่จังหวัดพิจิตร ตำแหน่งใหม่ที่นั่นก็คือ ผู้บังคับกองตำรวจจังหวัด ท่านเหยียบแผ่นดินพิจิตรได้เพียง2 คืน เสือร้ายเมืองพิจิตรก็เริ่มลองดีขุนพันธ์ทันที เสือโน้มหรืออาจารย์โน้มท่าโรงช้าง ผู้ร้ายคนสำคัญของเมืองพิจิตรนำสมัครพรรคพวกเข้าปล้นบ้านนายหยวก ซึ่งเป็นหมอประจำตำบลวังไม้ดก ตำบลนี้อยู่ใกล้ตัวจังหวัดเพียง 4-5 กิโลเมตรเท่านั้น เช้าวันรุ่งขึ้นผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร คุณหลวงจรูญคชภูมิบอกกับขุนพันธ์ว่า ผู้ร้ายมันลองดี มันต้อนรับท่านขุน ขุนพันธ์พร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดเดินทางไปดูที่เกิดเหตุ สอบปากคำเจ้าทุกข์จนได้ความแน่ชัดว่าใครปล้น และผู้ปล้นอยู่ที่ไหน เมื่อบันทึกการสอบปากคำเสร็จ ขุนพันธ์ก็ลงมือทำงานชิ้นแรกทันที ขุนพันธ์พร้อมด้วยพลสิริพลดิบพลเชื้อ และกำนันปลีกซึ่งเป็นกำนันตำบลวังไม้ดก ติดตามผู้ร้ายไปถึงบ้านซึ่งอยู่กลางทุ่งนาในตอนเช้าตรู่ เข้าทำการตรวจค้น ได้เสื้อผ้าและของกลางอื่นๆหลายอย่าง ซึ่งตรงกับบัญชีที่เจ้าทุกข์ให้การไว้ จับคนร้ายได้2 คน จึงนำตัวไปยังบ้านผู้ใหญ่ปรุงเจ้าของท้องที่ เพื่อจะได้ติดตามคนร้ายที่เหลืออยู่ คืนนั้นตำรวจได้นำผู้ต้องหาทั้ง2 คนไปส่งที่จังหวัด ขณะที่ขุนพันธ์กับคณะเดินผ่านหน้าบ้านอาจารย์โนม มีคนร้ายลอบยิงคณะของขุนพันธ์ แต่ฝ่ายของขุนพันธ์ไม่ได้รับอันตราย ก่อร้ายกลายเป็นว่าผู้ต้องหาทั้ง2 คนถูกยิงตาย เมื่อโดนลอบยิงเช่นนั้น ขุนพันธ์จึงนำกำลังตำรวจบุกขึ้นไปยังบ้านเสือโนม เพราะขุนพันธ์รู้ดีว่า ผู้ที่ท้าทายและลองดีท่านก็คือเสือโน้มนั่นเอง เกิดการยิงต่อสู้กันบนบ้านเสือโน้มเสียงดังราวกับพลุแตก ขณะที่ยิงต่อสู้กันนั้น เสือโน้มและลูกเมียกระโดดหนีลงจากบ้านไปหมด ตำรวจจึงตั้งข้อหาว่าเสือโน้มกับพวกลอบยิงเจ้าพนักงาน แต่การลอบยิงมีจำเลยตายไป2 คน ก่อให้เกิดข้อกังขาว่าฝ่ายตำรวจยิงหรือฝ่ายเสือโน้มยิงกันแน่ ข้อนี้ทำให้ขุนพันธ์ลำบากใจ รุ่งเช้าคุณหลวงคชภูมิผู้ว่าราชการจังหวัด พร้อมคณะเจ้าหน้าที่ชันสูตรศพไปยังที่เกิดเหตุ จากการชันสูตรพลิกศพอย่างละเอียดเจ้าหน้าที่ลงความเห็นว่า ผู้ร้ายทั้งสองถูกยิงตายด้วยปืนลูกซอง ไม่ใช่กระสุนปืนของตำรวจ อย่างไรก็ตามขุนพันธ์ต้องการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจของท่านและตำรวจว่า มิได้ยิงผู้ร้ายทิ้ง ดังนั้นขุนพันธ์จึงขอร้องให้ญาติผู้ร้ายทั้งสองคนหามศพเข้าเมือง เพื่อให้แพทย์ผ่าตัดตรวจศพพิสูจน์หากระสุนปืนอีกครั้ง ผลปรากฏว่ากระสุนปืนที่ผ่าออกนั้นเป็นปืนลูกซองจริง ไม่ใช่ปืนของตำรวจ นั่นเท่ากับพิสูจน์ความมีใจเป็นนักเลงของขุนพันธ์เป็นอย่างดี ประชาชนในจังหวัดพิจิตรได้ประจักษ์ในตนเองว่า ตำรวจมือปราบอย่างขุนพันธ์ผู้ถูกย้ายมาจากเมืองใต้ เป็นผู้มีฝีมือสมคำร่ำลือจริงๆ ทั้งยังสามารถจับคนร้ายมาได้ในเวลาอันรวดเร็ว และไม่เคยมีตำรวจคนไหนทำเช่นนี้มาก่อน แม้ขุนพันธ์จะจับสมุนเสือโน้มได้ แต่ตัวเสือโน้มหรืออาจารย์โน้มของพวกเสือยังลอยนวลอยู่ รุ่งขึ้นตำรวจสืบรู้ว่าเวลานี้เสือโน้มหนีไปคนเดียว มันหนีไปอยู่ที่ห้างนาของสมุนคนหนึ่ง ที่บ้านทุ่งแท่นพระยาอำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตร ขุนพันธ์นำกำลังตำรวจติดตามเสือโน้มไปถึงห้างนาดังกล่าว เวลานั้นเป็นเวลาที่น้ำเหนือหลากทุ่งพอดี จึงต้องบุกลุยน้ำลึกถึงคอถึงเข่า ซึ่งเป็นไปด้วยความยากลำบากยิ่ง ลุยน้ำไปถึงที่หมายราวตีสอง มองเห็นอาจารย์โน้มกำลังนั่งคุยอยู่ในห้องริมฝาด้านใต้ ในมือมีปืนโค้ตราม้าออโตเมติกขนาด 9 มม ตรงหน้าประตูห้องนอนมีผู้หญิงเมียเจ้าของบ้านนั่งอยู่ที่ระเบียงห้องครัว มีผู้ชายถือปืนลูกซองยาวนั่งอยู่ในห้องข้างประตู ตรงหน้ามีคนถือปืนยาว ห่างออกไปราว6 ศอกมีผู้ชายนั่งอยู่ที่หน้าเตาไฟ หันหน้าพูดคุยกับคนที่อยู่บนเรือน กำนันปลีกไปหยุดอยู่บนคันนาห่างจากเรือนราว1 เซน พวกขุนพันเข้าไป4 คน ขุนพันคิดว่าถ้าซุ่มยิงในขณะนั้นคงตายหมดทุกคน ความตั้งใจของสิงห์มือปราบ เขาต้องการแสดงฝีมือให้ชาวพิจิตรเห็น จึงกระซิบสั่งให้พลสิริอยู่ตรงหน้าบันได ให้พลเชื้ออยู่ข้างล่างตรงกับที่เสือโน้มนั่งอยู่ ให้พลดิดไปอยู่หลังครัวและสั่งว่า ถ้าใครกระโดดมาให้ยิงทันที ส่วนขุนพันจะเป็นผู้ขึ้นไปจับตัวเสือโน้มด้วยตนเอง โดยกำหนดให้ทุกคนรู้ว่า ถ้าขุนพันเรียกก็ให้รีบวิ่งขึ้นไปพร้อมๆกัน สิงห์มือปราบสั่งการเสร็จ ตำรวจ3 คนมองตากันด้วยความเป็นห่วงเจ้านาย พอขุนพันจะก้าวขาขึ้นบันได ตำรวจทั้ง3 คนก็เข้ากอดขาขุนพันไว้กระซิบว่า ท่านครับ ขอให้เราขึ้นแทนท่านเถิด ขุนพันปฏิเสธความหวังดีนั้นเฉียบขาด สั่งให้ทุกคนปฏิบัติตามคำสั่ง จากนั้นท่านขุนก็เดินขึ้นเรือนอย่างระมัดระวังและรวดเร็วที่สุด พริบตาเดียวก็วิ่งไปถึงในห้องครัว ยืนอยู่ระหว่างกลางคนที่ถือดาบและถือปืนยาว สายตาสอดสายชำเลืองดูทุกคนในนั้น มือขวากระชับปืนมั่นพร้อมจะลั่นไกในทุกนาที ครู่ต่อมาขุนพันก็ยกปากกระบอกปืน เล็งไปที่ร่างของเสือโน้มพร้อมกับขู่สำทับไปว่า อยู่นิ่งๆ อย่ากระตุกกระติกเด็ดขาด ถ้าไหวตัวเราจะยิงทันที คำประกาศสิทธิ์ของสิงห์มือปราบร่างเล็ก ทำเอาเสือโน้มและทุกคนยืนตัวแข็งอยู่กับที่ ไม่มีผู้ใดกล้าขัดคำสั่ง แล้วขุนพันธ์ก็สั่งให้ตำรวจ10 คนล้อมไว้ แล้วเรียกตำรวจอีก3 คนให้ขึ้นมามัดเสือโน้มกับพวก พลดิดขึ้นไปมัดคนที่ถือปืนยาว พลเชื้อมัดคนที่ถือดาบ ส่วนพลสิริมัดเสือโน้ม สำหรับของกลางที่เสือโน้มกับพวกปล้นบ้านนายหยวกหมอประจำตำบลนั้นไม่พบ ตำรวจจึงยึดปืนพกของเสือโน้มปืนยาวและดาบไป ในย่ามของเสือโน้มมีมีดพกด้ามงา พระเครื่องและเหล็กไหล ขุนพันธ์ส่งย่ามนั้นให้พลสิริเป็นผู้ถือไว้ พลเชื้อพลดิดคุมตัวเสือโน้มไปพร้อมกับถือดาบและถือปืนยาว จากนั้นก็เดินทางมาถึงฝั่งแม่น้ำที่อยู่บริเวณบ้านรังนก ตอนนั้นเป็นเวลาใกล้สว่างแล้วน้ำกำลังเต็มฝั่ง ขุนพันธ์บอกให้ตำรวจไปหาเรือหนูมาได้1 ลำ นั่งได้ราว4 คน จึงให้พลสิริเป็นคนควบคุมเสือโน้ม พลเชื้อเป็นคนถือท้ายเรือ พลดิดอยู่หัวเรือ ส่วนตัวขุนพันธ์กับกำนันปริกรอทางฝั่งตลาด รอให้เรือเที่ยวสองมารับข้ามฝั่งไปทีหลัง เมื่อเรือเข้าเทียบฝั่งตรงศาลเจ้า ที่นั่นเป็นคุ้งน้ำและมีรากต้นไทรเกะกะ เรือจึงเกิดพลิกคว่ำลง เสือโน้มตกน้ำหายไป ตำรวจเกาะเรือลอยขึ้นฝั่งได้ ปืนของพลสิริก็ตกน้ำหายไป ขณะที่เรือล่ม ตำรวจทั้ง3 คนตะโกนเรียกให้คนช่วย กำนันและชาวบ้านแถวนั้นจึงได้รู้ พอดีกับนายอำเภอสามง่ามกับผู้บังคับกอง มาประชุมแถวนั้นแล้วค้างอยู่ในเรือ จึงช่วยกันเอาเรือไปรับตำรวจที่ลอยคออยู่ขึ้นฝั่ง ตำรวจรอดชีวิตมาได้ แต่เสือโน้มตกน้ำหายไปหาไม่พบ จนกระทั่งรุ่งเช้าจึงให้คนไปงมปืน ศพของเสือโน้มตำรวจโพทะเลเก็บได้ ปรากฏว่าเสือโน้มตายศพเน่าหัวหลุดหาย นำศพมาเผาแบบไม่มีญาติ พวกญาติมารู้ภายหลัง ขุนพันธ์ใช้เวลาทำงานปราบปรามโจรผู้ร้ายจนสงบราบคาบ ราษฎรต่างชื่นชมยกย่อง วัวควายราษฎรก็ไม่ต้องกลัวโจรปล้นหรือใครมาลักขโมยอีก ชาวพิจิตรเชื่อมือขุนพันธ์ พวกโจรก็พากันเกรงกลัวฝีมือ